ธรรมชาตินำไปสวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ แจ้งเส้นทางรถพุ่มพวงโควิด ผัวเมียจากปากน้ำ ขายทั่วนนทบุรี กรุงเทพ นายแพทย์ สสจ.นนทบุรี โพสต์เฟซบุ๊กระบุสองผัวเมียชาวจังหวัดสมุทรปราการ เจ้าของรถพุ่มพวงเร่ขายอาหาร ที่ถูกตรวจพบติดโควิดทั้งคู่ ตระเวนตามตรอกซอกซอยที่นนทบุรีและกรุงเทพมหานคร พร้อมระบุรถทะเบียนรถ ใครรู้ตัวว่าไปสัมผัสให้กักตัวเองหากอาการไม่ดีรีบไปพบแพทย์ เวลาหนึ่งทุ่มวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม นายแพทย์สฤษดิ์เดช เจริญชัย รองสสจ.นนทบุรี ได้โพสต์เฟซบุ๊กประกาศ เรื่องที่มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายที่สอง ชายอายุ สามสิบเก้า ปี และรายที่สาม หญิงอายุ สามสิบเจ็ด ปี คู่สามีภรรยาสัญชาติไทยอาชีพค้าขาย พักอาศัยอยู่ที่ตำบลแพรกษา อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ไปซื้ออาหารทะเลจากตลาดกลางกุ้งมาขาย โดยวิ่งตามซอยดังนี้ วันอังคารเข้าวัดกรุวัดรวกบางกรวย ไปวัดโชติการาม ไปวัดเขียน ไปวัดตึก วันพุธเข้าซอยแผ่นดินทอง ไปหลังเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ แล้วกลับรถ เลาะตามซอยเข้าวัดสมรโกฏ ไปวัดกลางบางซื่อ เข้าค่ายมวยจิตเมืองนนท์ ไปวัดนครอินทร์ วันพฤหัสเข้ารามอินทรา กมแปด วัดสุวรรณประสิทธิ์ ถนนตัดใหม่ เข้าซอยคูบอน ยี่สิบเจ็ด วันศุกร์ เข้าวัดบางอ้อยช้าง บางกรวย ไปวัดรวก แล้วไปวัดโชติการาม ไปวัดเขียน ไปวัดตึก วันเสาร์ถนนสวนผักซอย ห้าสิบ บางกรวย ถึงรางรถไฟ ข้ามรางรถไฟ เลาะริมถนนตามทางรถไฟ ออกสวนผัก พระรามเจ็ด วันอาทิตย์ เสรีไทยซอย ห้าสิบ คูบอน ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำ จะนัดวันมารอ เป็นรถกระบะสีขาวป้ายแดง ทะเบียน แปดห หกแปดหนึ่ง สมุทรปราการลักษณะเป็นรถพุ่มพวง ขอให้ผู้สัมผัสในวันเวลาสถานที่ดังกล่าว ให้ท่านที่ไม่มีอาการป่วย หยุดงานใส่หน้ากากอนามัย และสังเกตอาการจนครบ สิบสี่ วัน ท่านที่มีอาการป่วยให้ไปโรงพยาบาลใกล้บ้าน และติดต่อคลินิก โรคติดต่อทางเดินหายใจ พร้อมทั้งแจ้งประวัติเสี่ยง ผู้ที่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยควรมาตรวจ แม้ไม่มีอาการเจ็บป่วย สามารถสอบถามไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี ขอคำแนะนำในการปฏิบัติ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีโทร ศูนย์หกหนึ่ง สามเก้าสี่ ห้าสี่ศูนย์สอง ถึงสาม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ